เป็นผู้มีศีลธรรม ถ้าเป็นระบบเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า ศีลห้าก็อยู่แค่เทวดาหก ศีลแปด ถ้าเขาตายปุ๊บไปเขาก็อยู่สัตว์พรหมเทวพรหม แต่ข้อสามก็เจอจากกาเมและเป็นพรหมอพรหมจริยา สถานะเขาก็จะขึ้นไปอยู่สัตว์พรหม นั่นสัตว์พรหมมันอยู่ระดับสูงก็เลยมันต้อง เวลาเขา <coughs> ต้องรู้ตัวเสมอว่าเขาบ่ได้คือฆราวาสธรรมดานี่สินะเขาจะอยู่วัดก็ตามอยู่บ้านก็ตามต้องทำความรู้สึกของเจ้าของของเขาเขาเป็นผู้บวชแล้วเข้าใจว่า วันนี้ก็ <coughs> จำข้อที่เขาจะต้องรักษามีอยู่8ข้อ
เจ้าค่ะ
เขาต้องเข้ามาจำศีลมาเขารักษาศีลเราต้องจำให้มันได้ว่าเป็นข้อใดแน่ สมมติว่า <coughs> สมมติเกิดมีผู้มาถามว่า ข้อ7ถามไปยังข้อ 6ข้อ4ถามไปยังเขาต้องคิดปั๊บได้เลยจริงๆนะเขาต้องท่องจำนะ
ต้องท่องจำเนาะหลวง
ก่อนว่าสิไปอยู่บ้านนี่7ข้อนี่สิมาสอบซะก่อน8ข้อนี่สอบผ่านเลยไปอยู่บ้านได้
พ่อ
<laughs> แต่ยังจำศีลบ่ได้ไปบ่ได้เด้มันบ่รู้จักกับข้อเว้น1ห้ามฆ่า2ห้ามลัก3อยู่กับผู้ชาย2ก็ตามผู้ชายก็ตามที่เขาอยู่นั่นก็เขาจะไปแตะต้องเขาบ่ได้มันเป็นอพรหมจริยากับค่ายพระเลยเด้ตอนนี้นะค่ายพระเลยก็คือหาได้หาเขาอยู่ร่วมกันได้
จ้ะ ค่ะ
ต้องระวังไปคือหมู่กับพวกก็ได้แต่ว่าคันเขาจะเอายื่นยังให้ก็เขาก็ วางไปแล้วมันยังดอกเขาบ่ได้มาเค้นนะ
จ้ะ
มันก็ค่าจราจรนี่แหละก็ห้าม
เจ้าค่ะ
จอดอยู่นี่เลยไปนี่เขาปัดเลย
เจ้าค่ะ
<laughs> มันมีเส้นอยู่เลยเดียวกันเลย ไม่ได้จอดไฟลงไฟแดงเขามีเขตจอดขนาดไหนจอดเลยไปพุ่นตำรวจไปเห็นเขาก็ผิดนะที่เกิดสิ่งที่กันข้อหกนี่นะ
เจ้าค่ะ
เข้าบ่หลงเขามีสติอยู่นะเป็นหลอกไปน้ำดีดมือไปน้ำมาได้อยู่ในตัวกับแบบพอมีนุ่นใส่สำลีกับพอเป็นหยังมันจำเป็นบางครั้งบางคราวอันอยู่เขาอยู่ในบ้านนะก็ปูธรรมดาเอาเนาะ
เจ้าค่ะ
พระสวดมนต์คือกันอยู่วัดอยู่วัดแหละไม่ใช่ที่อเมริกา มันอนุโลมมันก็มีรักษาให้ดี
ทรง
มัน ตอนนี้นะหลวงพ่อปลดเราไปอยู่สูงแล้วยังแต่เฮาเนี่ย ปวดขาวอยู่ซื่อได้ใจยังสู่เราบ่ได้เด้เฮาว่านี่เฮาก็สิไปได้ล่ะ
เจ้าค่ะ
เฮาหน่อยค่อยค่อยไกลเขาไกลเขาเลยเด้ วันบ่ายหาแล้ว 4-5 โมงแล้วยังบ่กี่ชั่วโมงแล้วผ่านคือผ่านเลยคิดว่าจบเจ็ดแปด
เจ้าค่ะ
ไปทวนบ่เอ้ยไล่กลับไปกลับมา7
เจ้าค่ะ
8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 7
โอ้นี่ไหว้ก็ยัง ไหว้บ่ถึงเด้นี่
ไม่ คำประจำศีลก็ต้องจำได้ไม่แต่ข้อหนึ่งเอาละเอาอันนี้
เจ้าค่ะเดี๋ยวให้ท่านถ่าย